ความฝันให้ฟัง ตอนนั้นน่ะหนูว้าบเข้าไปที่ ไม่รู้อะ แต่ว้าไปที่โรงอาหารอะ โรงอาหารใหญ่ๆ เสร็จแล้วอะหนูก็เห็นอะไรก็ไม่รู้ ยังไม่ปิดไฟด้วย แล้วหนูก็อยู่ตอนมืดด้วย หนูมีเพื่อน3 คน แต่หนูจำชื่อของมันไม่ได้แล้ว แล้วมันก็วิ่งหนีไปตอนมืด แต่หนูอ่ะ ยังไม่กลับด้าน แม่หาหนูมาตั้งนาน แต่แม่หาไม่เจอเพราะว่าหนู แม่กับพ่อหาจะไม่เจอ เพราะว่า หนูว่าไปที่อื่น
วาร์ปไปไหนเป็นผีเหรอวาร์ป <chuckles>
ไม่ อันนี้หนูพูดความจริง
อ๋อในฝันใช่ไหมในฝันอ่ะแล้วไงต่อคะ
เสร็จแล้วอ่ะ หนูอ่ะก็มีไฟอ่ะไฟจุดจุดจุดอ่ะ หนูอ่ะก็ไปจุดธูปอ่ะ เสร็จแล้วอ่ะ หนูอ่ะก็ยกหวยขึ้นมา ได้อะไรได้อะไรน้อยได้อะไรน้อย น่าจะได้ หวยมันกันแบบนี้มั้ง แล้วหนูอ่ะ ก็ เอาไฟ ใส่ไป เสร็จแล้วอ่ะ หนูอ่ะก็เอาหวยขึ้นมา
หวยอะไรลูกเลขอะเหรอ
ใช่
เลขจากธูปอะเหรอ
ใช่ หนูเอาหวยมาหวยหนูมีอยู่ในกระเป๋าเพราะว่าหนูซื้อมาคนละ80
อ่าอ่าจ้ะจ้ะ
บาท
เหรอโอ้โหซื้อมา80 บาทแล้วเลขอะไรอะลูก
มีเลข6แล้วก็เลข5เลข4เลข3แล้วก็เลข7แค่นั้นแหละ เสร็จแล้วหนูก็ดูหวย แต่มันไม่เหมือนกัน แล้วหนูก็เจออะไรบางอย่างก็ไม่รู้ อยู่ บนหญ้า